สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยที่แอดมินเนี่ยทำเรื่องราวของ Tesla ไปนะครับ ที่มีการหักหลบพม่านะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาชนกับเสาเต็มๆแล้วนะครับ แล้วค่าซ่อมเนี่ยถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทนะครับ ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยมีเรื่องราวอะไรอัปเดตแอดก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันทุกคนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยแอดเอาเรื่องราวของ Tesla มาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่แอดมินดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะงงๆอยู่เล็กน้อยนะครับ ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไรนะครับ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแสดงความคิดเห็นกันเหมือนเดิมนะครับ เรื่องราวนี้ขออนุญาตเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยนะครับ น้องของเจ้าของเรื่องนะฮะเขาเล่าว่าผมออกรถเทสลานะฮะเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะก็คือเพิ่งถอยเองนะครับผม แล้วขับไปประสบอุบัติเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ ถือว่าดวงเนี่ยไม่ค่อยจะดีเลยนะครับ ออกวันที่ สิบแปด ชนวันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ แล้วนำรถไปซ่อมที่อู่ Masterpiece นะครับ อู่ได้ประเมินแล้วว่ามีความเสียหายล้านกว่าบาทอีกแล้วนะครับผม เนื่องจากแบตเตอรี่เสียนะครับผม ต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะ น้องเขาบอกว่าผมติดต่อไปทางบริษัท Sunday ประกันภัยนะครับ โอ้โห ชื่อบริษัทนี้แอดไม่เคยได้ยินเลยนะฮะ ชื่ออย่างกับไอติม Sunday เลยนะครับผม เจ้าหน้าที่ของ Sunday บอกว่าถ้าความเสียหายเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน สามารถทำเรื่องขอทุนประกันได้เต็มจำนวนทุนประกันที่ซื้อไว้นะครับ รถคันนี้เนี่ยทำทุนประกันไว้ที่ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทเลยนะครับ นี่ผ่านมา สาม เดือนเต็มผมยังไม่ได้รับคำตอบจาก Sunday เลยว่าจะเอาอย่างไรนะครับผม โดยรถคันนี้เนี่ยได้นำไปตรวจแบตเตอรี่ที่ Tesla Thailand ถึง สอง ครั้งนะครับ ทางศูนย์ Tesla ก็ยืนยันทั้ง สอง ครั้งว่าต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แต่ทางบริษัท Sunday ก็ยังไม่พอใจนะครับ จะขอให้ตรวจแบตเตอรี่อีกรอบ เป็นรอบที่ สาม และขอให้เจ้าหน้าที่ของ Sunday เนี่ยเข้าไปร่วมตรวจสอบด้วยนะครับ ซึ่งทางศูนย์ Tesla เนี่ยบอกให้ตรวจใหม่เป็นรอบที่ สาม ก็ได้ แต่ไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ของ Sunday นะเข้าไปร่วมตรวจสอบเพราะเป็นนโยบายของบริษัทนะครับ ผมมองว่าการกระทำของบริษัท Sunday ครั้งนี้ เป็นการประวิงเวลาไม่ยอมคืนทุนประกันให้ลูกค้านะครับ ผมไม่มีรถใช้มามากกว่า สาม เดือนแล้ว อยากทราบว่าค่าเสียประโยชน์จากการใช้รถ ใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะฮะเขาคงหมายถึงว่าค่าเสียประโยชน์ในระหว่างที่เขาไม่มีรถใช้และเดือดร้อนนะครับในเวลา สาม เดือนนี้นะฮะ จึงอยากขอเตือนคนที่คิดจะทำประกันภัยนะฮะของบริษัท Sunday ขอให้คิดหนักๆเลยนะครับ ไม่งั้นจะต้องมาเสียใจแบบผมที่ไม่รู้ว่ามาทำกับบริษัทประกันภัยแบบ Sunday ได้อย่างไรนะครับ เขาก็ค่อนข้างที่จะเสียใจมากๆนะครับ แต่ว่าที่แอดมินเนี่ยมาดูในรูปนะครับ คือมันเหมือนกับเป็นการชนที่บริเวณไปที่เสาข้างรถมากกว่านะครับ แล้วก็เหมือนกับจะเยื้องๆไปทางด้านหลังนะครับผม แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะโดนด้านบนมากกว่าแอดมินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันโดนแบตเตอรี่ได้อย่างไรนะครับจึงทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสียหายนะครับแต่ว่าในรูปเนี่ยแอดไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเนินแล้วก็ลงเนินแล้วมาครูดหรือเปล่าหรือว่าไปชนอะไรมาก่อนนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องราวของอ่าคอมเมนต์กันบ้างนะครับว่าคอมเมนต์เนี่ยเขาว่าอย่างไรกันบ้างนะครับของโซเชียลนะครับ คนหนึ่งเขาบอกว่าเห็นใจเลยครับอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่าผมก็ซันเดย์แย่ละแล้วก็หัวเราะนะครับอีกคนนึงก็บอกว่าดูเหมือนจะชนไม่หนักเลยนะฮะอีกคนนึงก็บอกว่าไปคปภ.น่าจะได้คำตอบได้ดีกว่าฮะ ต่อมาเขาก็บอกว่าโอ้โหเราทำกับซันเดย์ถ้าเป็นแบบนี้ปีหน้าไม่เอาแล้วนะฮะต่อมาเขาบอกว่าขอถามนอกเรื่องหน่อยครับมันชนอะไรยังไงทำไมแบตเสียเหรอครับในรูปดูเหมือนไม่หนักเลยแล้วก็มีคนเข้ามาตอบนะครับว่า ดูรูปเหมือนจะปีนที่กั้นล้อรถบวกฟุตบาทแล้วหักขวาออกมานะครับไฟหน้าซ้ายขวาเสียหายแบตน่าจะคูดตอนปีนขึ้นและลงนะครับผม แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นอยู่มากเหมือนกันนะครับที่แอดมินเนี่ยอ่านให้ฟังนะครับคนก็บอกว่าเลิกคบเลยซันเดย์นะครับหลายคนเนี่ยย้ำชื่อเลยนะครับว่าซันเดย์เนี่ยไม่โอเคนะครับก็บอกว่า เริ่มออกรายจนได้เจ้านี้นะครับก็ดูจากรูปแล้วมันก็ไม่น่าจะรุนแรงแต่ว่าทำไมเนี่ยรถเทสลาถึงได้เปราะบางขนาดนี้นะครับขนาดเป็นรถยุโรปนะฮะผลิตที่อเมริกาเนี่ยมันยังเสียหายง่ายขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็น่าเห็นใจในน้องเขานะครับที่เพิ่งออกรถนะมาวันที่สิบแปดแล้วก็ประสบอุบัติเหตุวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็ต้องเข้าอู่แล้วก็ไม่สามารถวิ่งรถได้เลยนะครับอันนี้เราก็มองเห็นถึงความเปราะบางของรถ อี วี เหมือนกันนะครับในกรณีนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าถ้าชนในแบบนี้ใน byd Seal เนี่ยมันจะเป็นกรณีนี้หรือเปล่านะฮะแต่ถ้า byd Seal ไม่เป็นเนี่ยก็ถือว่า Tesla เนี่ยเปราะบางเหมือนกันนะครับซึ่งดูจากลักษณะการชนแล้วเนี่ยถ้าแบตเตอรี่เสียหายจริงๆนะครับพอดีแอดมินเนี่ยได้ไปเช็คข้อมูลจากในเว็บไซต์ของต่างประเทศมานะครับมีคนเนี่ยเขามาถามว่า how much does a Tesla Model three battery replacement cost นะครับผมซึ่งมีคนเขาก็บอกว่าในเว็บไซต์ตัวนี้ Current นะฮะ Automotive เขาก็บอกว่ามันอยู่ที่ สามพัน ดอลลาร์ถึง เจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดนิดนึงคือมีรูปนะฮะซึ่งเป็นแบตเตอรี่ของ Tesla ตัวนี้น่าจะเป็นโมเดลสาม สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็มีคนเขาเขียนบิลมาว่าไปเปลี่ยนจาก Tesla อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับซึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์นี่ก็ตกประมาณ สี่แสน กว่าบาทเองนะครับที่ต่างประเทศนะครับแต่ว่าถ้าเกิดนำเข้ามาเปลี่ยนให้ลูกค้าก็อาจจะต้องบวกภาษีไปอีกเท่านึง ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณที่น้องก้อยเขาเคยบอกนะครับก็คือประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับซึ่งลูกค้าเขามีพูดมาว่าเขาทุนประกันอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านเนี่ยฉะไหนเลย Sunday ไอติมนะครับเอ้ยบริษัท Sunday ประกันภัยถึงไม่ยอมดูแลให้ลูกค้าอันนี้แอดมินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคือรถ อี วี ถึงแม้เขาจะ เสียหายค่อนข้างง่ายหรืออย่างไรอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ว่าแอดมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของบริษัทประกันนะครับแต่ว่าเขาปัดความรับผิดชอบทำให้ลูกค้าเนี่ยเสียหายนะฮะคือสามเดือนแล้วเนี่ยแล้วรถเพิ่งถอยมายังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้รถนะครับอันนี้ก็คือถือว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยขาดความรับผิดชอบมากๆเลยนะครับขนาดค่าซ่อมดูท่าแล้วมันก็จะไม่ได้แพงนะครับยังไม่สามารถดูแลให้รถลูกค้าได้ยังไงเนี่ยมันก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ใช้รถ Tesla นะฮะหรือว่ารถ อี วี อะไรก็ได้นะครับคุณจะต้องเลือกบริษัทประกันที่ต้องดีพอสมควรนะครับถ้าเลือกบริษัทประกันนะฮะอย่างที่คนใน Facebook เขาพูดไว้นะครับว่าถ้าโนเนมมากนะฮะมันก็อาจจะเกิดปัญหาเหมือนกันนะครับแอดมองว่า Tesla นี้ก็ไม่ได้ทนอะไรเท่าไหร่นะฮะ ในการรับแรงกระแทกบนถนนของประเทศไทยหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะ ยังไงเราก็ต้องมาตามกันต่อไปนะครับว่าทางบริษัทประกันที่ชื่อว่า Sunday เนี่ยจะรับผิดชอบอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ ที่รู้ๆเนี่ย Sunday เนี่ย ค่อนข้างที่จะเสียชื่อไปมากนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นบริษัทที่ เขาทำรถ Tesla เป็นหลักหรือเปล่าอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีหลายคนที่ขับ Tesla แล้วก็บ่นบริษัท Sunday มานะครับก็ต้องลองดูว่าบริษัท Sunday เขาจะออกมาแก้ไขอย่างไรให้บ้างนะครับกับลูกค้าของเขานะครับยังไงวันนี้แอดมินขอฝากเรื่องราวไว้เท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรจากน้องที่เขารถชนนะฮะเสา แล้วมาชนฟาดที่ด้านบนของรถเขาจนทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสียหายนะก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนฟังกันใหม่นะครับวันนี้แอดลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ